นี่ครับอีหลามาแล้ว โอ้หลังเตยลาอีหลาก็สู้ชีวิตครับ โอ้ยอีหลา ทั้งหนาวทั้งอยู่เช้าเนาะ <laughs> โอ้ยอีหลาก็สิบ่ได้หลับ บ่ได้พักผ่อนดอกเอาสู้คักอีหลา <laughs> โอ้ย พี่เป้าสวัสดีครับโอ้ยได้นอนละไป
นอนแล้วครับ
นอนแล้ว
เมื่อคืนไม่ได้นอน
ครับ พี่โกดสวัสดีครับ เฟลเลยครับ อ้ายหนาว อือ
โอ้ยเบิ่งแน่รถแบกเงิน
อืม
รถขนเงิน
เนี่ยรถขนเงิน
เอ้ยเบิ่งแน่
รถ เนี่ยพี่น้อง รถขนเงินขนคำนะ อืม ย่าสวัสดีครับโอ้ยเป็นจั่งใดความรู้สึกเห็นบ้านหลังนี้ของอีหล่ะ
เออ ก็ปลาบปลื้มแล้วเนาะ
เนาะ <chuckles>
ก็ดีใจกับลูกกับหลานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ยังไม่ได้นอนเหมือนกัน
โอ้ <chuckles>
คุณย่ามาตลอดเด้อ
<laughs> ตาสู่แสงบ่ได้ค่ะไปต่อกระจก
คุณย่า
อืมนี่
ก็เลยไปผ่าแล้วมันบ่เซา
อืมครับผม
ก็เลยแต่ว่าผ่าแล้วค่ะแต่ว่ามันยังไม่หายเหมือนกับว่ามัน
ไม่ให้โดนแสงด้วย
ลายๆใช่ก็เลยต้อง
อืม
ระวังแสงใส่แว่น
ใส่แว่นตลอด ไม่ใช่เพราะความเท่นะนี่ที่ใส่แว่นค่ะนี่
<laughs> ครับ
ไม่ได้เลือกเวล่ำเวลากลางคืนก็ต้องใส่เหมือนกัน
อืม
คุณย่าขอโทษเท่าใดคะตอนนี้อายุ
ค่ะ 55ค่ะ
โอ้ยังบ่เฒ่าเลยล่ะ
55
บ่เฒ่าเลยยังงาม
ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะแสดงว่าสายตาดีค่ะ
<laughs>
ถ้าบอกว่าคุณย่ายังสวยนี่แสดงว่าสายตาดีเนาะ
สวยสวยมองคุณย่าอยู่ว่า
นั่นล่ะโอ้ยมีแต่ความ
ฮะ
จะเลือกเสื้อพอดีไม่ได้ใส่
ว่าสิมาแต่มื้อวานนี่แหละแต่ว่าโอ๊ยรถคนหลายแรงรถหลายแรงเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะรถหลายแรง
อืม แม่นครับ
หุ่นพิธีไป
อา
พอดีสิไปรถจักหน่อยก่อนแล้ว
คุณพ่อไปดู
ครับ
สิลงมาใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พักผ่อนครับย่า
คุณพ่อนะเรียกคุณพ่อเพราะว่าเรียกพ่อบ้านพ่อเหมือนกัน
อืม อืม มาลัยอีหล่ะ อื้อฮือ พ่อลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ อ๋อ
สวยงาม ในความภาคภูมิใจ ใจ
พี่น้อง โอ้ จั่งใดน้อทีมมาลัยหลังบ้านได้หลับได้นอนแล้วไป
นอนเมื่อคืน
<laughs> เออ อือ อืม อิหยัง เฮ้ย เอาไปใส่เลย
เขียนชื่อเนี่ยเขี
บ่เขียนดอกสาธุ
ยนตัวเนาะมันก็สิเต็มช่อง เดี๋ยวต้องไปเอาซ่องก่อน
เขียนโลดเขียน A ซื่อๆก็พอ <laughs> อย่าแล่นอย่าแล่นเดี๋ยวล้ม นี่ครับ
แม่แก้วว่าไงหลานสาว นะ มีหลานสาวคนเดียว ต้องรับเป็นลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมผมมีตั้ง5 คน 7 คน
อืมอากาศ ลงน้ำมนต์พี่น้อง
พ่อกอฟทองหยิบทองหยอดค่ะ
ครับพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ